ชิบนี่ นิ่งอยู่นะครับ พอใช้ได้เลยฮะนี่นี่บ่อปลาหน้าบ้านผมนี่โอเค งาน อะไรนะ นาโนโฟมนะครับนี่อ่ามาดูกันนะครับมาดูกันนะครับว่าทุ่นแต่ละชนิดมันเป็นยังไงบ้างครับเริ่มจากนี่เลยครับ ทุ่นลอยนี่ทุ่นลอยนะครับใช้กับ งานตกลอยนะครับสปิวไอ้คันสปิวนะครับตกลอยนะครับ ใช้ งานสวายครับโอ้โหสวายครับ ยี่สกอะไรก็ตะเพียนอะไรก็เข้านะครับงานตกลอยครับงานลอย อ่าต่อไปเป็นทุ่นที่สอง นี่ เพื่อนๆรู้จักกันไหมครับอุ๊ย นี่ หมายล่าสุดน้องใหม่เลย ภาคเหนือนะครับนิยมกันมากก็คือ ทุ่น สปิวเปอะนะครับนั่นแน่สปิวเปอะเป็นยังไงนะครับลองไปชมดูคลิปของนานาท่านอื่นดูนะครับผมก็ยัง เคยครั้งถึงสองครั้งนะครับทุ่นสปิวเปอะนะครับไม่ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่นะครับไม่เล็กนะครับ ตั้งระดับน้ำได้ประมาณตรงนี้นะครับนี่เขาขีดไว้นี่ตรงข้อแดงนี่ครับนี่ ก็จะจมอย่างนี้นะครับนี่ นี่ทุ่นสปิวเปอะนะครับนี่ ต่อไปนะครับ ทุ่นสปิวธรรมดางานปลาดุกโอ้โห โอ้สองข้อสีนี่ นี่ครับ นี่นะครับ ทุ่นสปิวนะครับ อ่านะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ สั้นๆนะครับ นี่ ต่อไปเป็นทุ่นสปิวนี่ ตกลอยก็ได้นะครับแต่จะมีข้อสีใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่ ใช้เสียบกับตัวเสียบทุ่นได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่ ประกอบกับชุดสายแบบนี้เลย กับตัวเสียบทุ่นนะครับทุ่นสปิวนะครับ ตกลอยก็ได้ตกหน้าดินก็ได้ตกบาลานก็ได้ครับตกไม้ตายก็ได้นะครับนี่ สังเกตจาก ตัวอ่านทุ่นข้อสีจะเป็นข้อใหญ่นะครับเอาไว้ให้กับ ระยะไกลนะครับตีไกลโอเค ไปดูต่อ สองตัวนี้จะเสียบไม่ได้นะครับนี่นะครับมันจะมี นี่นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวลูกหมุนนะครับ เอากล้องมา ตัวลูกหมุนไว้สอดสายนะครับนี่ ต่อไปเป็นทุ่นสปิวก็ได้ชิงหลิวก็ได้นะครับนี่ ทุ่นนาโนโฟมนะครับเป็นนาโนโฟม อ่า ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ข้อสีนี่แหละครับ นี่นาโนโฟมนะครับเสียบกับตัวเสียบทุ่นครับ ใช้กับงานสปิวชิงหลิวได้เลย ได้เลยนะครับตัวนี้ อ่าต่อไปเป็น ต่อไปเป็นนี้นะครับโอ้โหเป็นทุ่นออดฉีบ หาง ตันนะครับนี่ออดจีบหางตันงาน เป็นงาน อะไรนะ ชิงหลิวนะครับนี่สปิวก็ได้ ระยะใกล้ๆนะครับ ใช้กับตัวเสียบทุ่นตัวนี้นะครับ ชุดสายก็ประกอบแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใช้กับงานปลานิลกับงานปลากินเบาๆนะครับ นี่ แล้วลองใช้ได้ผลต่อไปก็จะเป็น ทุ่น น้ำจี้นะครับนี่น้ำจี้โอ้โหใช้กับ งานชิงหลิวนะครับจี หางตันนะครับหางตันไม่ใช่หางโป่งครับหางตันอาการไวนะครับ เป็นไม้หนามจี้นะครับบอดี้ ห้าจุดห้า ยาวประมาณสักสิบนี่โอเค อ่ะเสียบให้ดูกันแล้วกันนะ ชวบนี่ ประกอบกับชุดสายหน้าแบบนี้เลย นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุ๊ยเดี๋ยว เอาละเอาละ ต่อไปก็จะเป็นน้ำจี้ นี่หางโปร่งนะครับหางโปร่งกระเบนนี่เห็นไหมครับ หางโปร่งกระเบนนี่หางโปร่งนะครับ body ก็ประมาณ ห้าถึงหก เซนนะครับ นี่ งานชิงหลิวนะครับนี่ ความยาวประมาณเกือบฟุตครับ นี่ต่อกับสายหน้า นี่ ตัวเสียบทุ่นสายหน้าก็ประมาณนี้นะครับนี่ น้ำจี้ หางโปร่งกระเบนโอเค ก็อาการก็ พอได้นะครับ ต่อไปเป็นขนนกนะครับโอ้โห งานชิงหลิวขนนก หางโปร่งครับหางโปร่งธรรมดานะครับนี่ ตัวนี้ ใช้กับงานชิงหลิวนะครับงานปาเกตนะครับ นี่ เสียบกับตัวเสียบทุ่นนะครับนี่ ก็ได้จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่อาการไวเหมือนกันนะครับ เป็นหางนกยุงนะครับนี่หางนกยุง สายบอไม่น่าพลาด <laughs> งานปลาเก็ตนะครับ อ่าตัวนี้ต่อไปจะเป็นหางโป่งกระเบน งานอ้อจีบนะครับนี่หางโป่งกระเบนเอ้ยหางโป่งธรรมดาสิ ไม่ใช่กระเบน อ่าตรงนี้นะครับเสียบกับตัวเสียบทุ่นงานชิงหลิวนะครับ บอเมาส์บอธรรมชาติบอตกปลาทั่วไปก็ใช้ได้นะครับงานชิงหลิว สปิวก็น่าจะได้อยู่ครับระยะไกลๆนี่ นี่ข้อสีเขา ยาวครับ ใส่กับ ชุดสายหน้า ตัวเสียบทุ่นก็โอเคนะครับนี่ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะครับอ้อจีบ ยาวโอ้โห body ยาวนะครับ body ประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า เซนนะครับ ใช้กับงานน้ำลึกนะครับ หางโป่งกระเบนนี่ หางโป่งกระเบนตรงนี้เป็นทุ่นทรงสลิมนะครับ อุ้ย อ่าเสียบเสียบทุ่นกันดีกว่า นี่ อ่าก็จะประมาณนี้ครับงานชิงหลิวน้ำลึกนะครับระยะสามหกขึ้นไป แชบนี่ โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวเรามา ดูอาการ ตอนเสียบทุ่นแล้วเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวมาเจอกันครับ อ่ะโอเคมาลองจาก ทุ่นสลิมนะครับโอ้โห นี่เสียบแล้วนะครับอาการเป็นยังไงไปดูนะครับ ชิบนี่ นิ่งอยู่นะครับ พอใจได้เลยฮะนี่นี่บ่อปลาหน้าบ้านผมนี่โอเคครับทรงสลิมนะครับ ลูกหมุนตัว ลูกหมุนกับตะกัวนะครับนี่ชุดสายหน้าเป็นอย่างนี้แหละโอเคไปลองกันต่อ อ่ะทุ่นสปิวนี่ กรอบแล้วลง จุ๊บ นี่ โอเคก็นี่มันจะเป็นงานลอยนะครับ นี่จะลอยลอยอยู่น้ำหนัก ถือได้นะครับนี่โอเค พอได้นะครับงานสปิวนะครับอ้อจีบเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็น น้ำจี้นะครับหางตันนี่ น้ำจี้หางตันนะครับงานชิงลิ้วอ่ะไปปุ๊บโอ้โห กินตะกัวน้อยนะครับนี่ตอนนี้ผมใช้ตะกัวเยอะ นี่ นิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ ครับงาน หางตันนะครับนี่อะไรนะ น้ำจี้หางตันโอเค ไปต่อกันที่ตัวนี้นะครับนี่เป็นนาโนโฟมหางตัน งานชิงหลิวงานสปิวไอเสียบไปโอ้ย เสียบยังไง ชวบอ่าได้อย่างงี้ครับไป ปุ๊บ อุ้ยโอ้โห กินตะกั่วน้อยแน่นอนนะครับดูอาการ ก็นิ่งอยู่นะครับนี่นี่ดูปลาว่ายผ่าน นี่อาการ นิ่งไหมอืมโอเค อันนี้นะครับลองใช้ดูนี่นาโนโฟมนะครับ ต่อไปก็เป็นอ้อจีบหางกลวงครับนี่โอเคทริปนี่ใส่ไปแล้ว แฟว โอ้โห หางกลวงมันก็จะเบาๆหน่อยครับเพราะว่าอากาศมันอยู่ข้างในเยอะนะครับ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ เว้ย <laughs> ประมาณนี้นะครับนี่ ใช้กับงานน้ำลึกได้นิ่งนะครับ ชิงหลิวสปิวใช้ได้นะครับ หางหางกวง อ้อจีบ อ่ะตอนนี้มาดูหางกวง หาง ขนนกเอองานขนนกนะครับนี่หางกวง ไป โอ้โห ดู อ่าเด้งดีอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่หางนกยุง ชิง งานสปิวชิงหลิวใช้ได้ ต่อไปก็เป็นอ้อจีบหางตันนะครับนี่ ชวบ เข้าไป ใส่สายหน้า ตุ๊บโอ้โหตัวนี้นิ่งมากเลยนะครับ นี่แหละครับงานบ่อต้องใช้หางตันนะครับ นี่ น่าจะลงไวนะครับนี่อาการจะไวหน่อย นี่เป็นอ้อจีบหางตันโอเค งานสปิวชิงหลิวใช้ได้นะครับ ใช้กับลูกหมุนตัวนี้นะ ก็เสียบทุ่นแบบนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นติ้ว ตัว น้ำจี้ body โปร่งนะครับเออ หางโปร่งครับ body น้ำจี้นะครับเสียบเข้าไป อ่า ดูสิ ปิ๊บ นี่ แรงไหมอาการอ่าเด้งได้ดี อ่ายืนน้ำได้ดีนะครับ balance ได้หน้าดินได้เอ้ย อะไรนะ <laughs> ไม้ตายได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับน้ำจี้นะครับ นี่ ต่อไปก็จะเป็นโว้อันนี้นี่ ไม่รู้จะเสียบทุ่นยังไงนะครับเดี๋ยวก่อนลองก่อนนะครับ เสียบได้ไหมเนี่ย จุ๊บ ได้ไหม เข้าไหม ไม่เข้านะครับ อ่ะ ลองดูก่อน นี่ มานี้นะครับ เป็น งาน อะไรนะ นาโนโฟมนะครับ นี่ งานปลาดุก งานสปิวนะครับ นี่ใช้ครับ เป็นทุ่นประมาณสักสิบเซนนะครับ หนึ่งคืบเอง นี่ งานสปิวนะครับ สองข้อสี นาโนโฟม เออ ก็นิ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่ดู อ่า จะช้าหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไป จุ๊บ สปิวเปอะนี่ งานสปิวเปอะนะครับ อะไรนะ หนามจี้สปิวเปอะ เข้ามาเนี่ย เข้าปะ ลองดู ปึ๊บ เอาไม่เข้า งานเข้าแล้วครับ ปึ๊บ เข้า เข้าไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาจะเซตกันประมาณนี้นะครับ งานสปีเปิดนะครับ นี่ นี่ ประมาณนี้ครับ ถ้ากินมันก็จุ๊บอย่างนี้เลยนะครับ ถ้ามันแทะเล็มก็ประมาณนี้ครับ กำลังตอกครับ ถ้ากินก็จะลงแบบนี้นะครับ นี่งาน ทุ่นสปิวเปิดน้ำจี้นะครับ นี่ มากับชุดลูกหมุนนะครับ ใส่กับสายได้เลย มี stopper ด้วย ต่อไปก็จะเป็น โอ้โห อันนี้งานลอยนะครับ นี่ นี่ งานลอย ใส่ได้มาเนี่ย ทุ่นลอย ทุ่นลอย อ่า อืม ก็จะประมาณนี้ครับ ทุ่นลอย ปุ๊บ อ่ะ นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ ทุ่นลอยที่เราตก ตกลอยนะครับ นี่งานสวาย งานปลาดุกครับ งานแข่งนะครับ นี่ งาน อ่างธรรมชาตินะครับ ระยะไกลๆครับ จะได้เห็น ระยะทุ่นได้ดีนะครับ นี่ งาน ทุ่นโฟมลอยนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง KB Fishing ด้วยครับ บ๊ายบาย